สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมินอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ พาทุกคนมาที่โรงพยาบาลสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ได้รับรางวัล จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ว่าเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ และการบริหารจัดการความขัดแย้ง ในหน่วยบริการดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2562 ประเภทโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงไม่เกิน 150 เตียงค่ะ
โรงพยาบาลคุณภาพบริการปลอดภัยใจเปี่ยมสุข นี่คือสโลแกนของโรงพยาบาลสีคิ้วนะคะ และที่นี่ยังเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ ในหน่วยบริการที่มีจุดเด่น ในด้านการดำเนินการแก้ไขปัญหา ด้านการสร้างการมีส่วนร่วม และพัฒนางานเชิงลุกอีกด้วยค่ะ และที่ศูนย์แห่งนี้ยังเปรียบเสมือนตัวกลาง ที่คอยให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการให้บริการของโรงพยาบาล และยังคอยเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหา ระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เพื่อให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย และกลไกสำคัญในการให้ความช่วยเหลือ สร้างการรับรู้ การเข้าถึงสิทธิและการคุ้มครองสิทธิ โดยทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ช่วยลดความขัดแย้งในระบบสุขภาพ
ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพนี่เป็นแค่กลไกอันหนึ่งของระบบประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ศูนย์นี้เนี่ยมีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ เราก็ต้องสร้างระบบประกันสุขภาพแห่งชาติของอำเภอสีคิ้วนะให้เข้มแข็ง ปัญหาจุดเด่นที่เป็นปัญหาในพื้นที่ของอำเภอสีคิ้วอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโรคปอดฝุ่นหินนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ผลกระทบกับสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ มีการจัดตั้งคลินิกที่เป็นเรื่องของปอดฝุ่นหิน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เกิดขึ้นได้ด้วยงบประมาณของสปสช.นะคะ อีกปัญหาหนึ่งที่เป็นความไม่พึงพอใจ แล้วก็เป็นข้อร้องเรียนที่เราเจอบ่อยๆในโซเชียลหรือในใบร้องเรียนต่างๆ ก็ตาม คือเรื่องของการรอคอยการไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิวเขาเนี่ยควรจะได้เมื่อไหร่ถือเป็นโอกาสในการที่นำเรื่องของระบบคิวขึ้นมาในการแก้ปัญหา ในยุคโควิดนี่ก็จะเห็นว่าเรื่องของ social distancing ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่ว่าความเจ็บป่วยของประชาชนก็ยังต้องเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยต้องทำให้2อย่างเนี่ยไปด้วยกัน การประชาสัมพันธ์ในเรื่องของช่องทางการรับบริการ บริการอันไหน งดบริการอันไหนยังคงอยู่ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการจัดบริการยังไงเราก็ใช้ศูนย์นี้เป็นตัวที่จะเผยแพร่ทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลทางเพจของโรงพยาบาล หรือป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ หน้าที่ของศูนย์ในอนาคตควรจะทำบทบาทในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อร้องเรียนเนี่ยให้น้อยที่สุดเพราะเมื่อไรก็ตามเกิดมีหน้าศูนย์ต้องทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยแปลว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้น ศูนย์ควรจะเป็นตัวกลางที่ดักจับปัญหาได้เร็ว แล้วก็เข้าไปจัดการก่อนที่จะเกิดข้อร้องเรียนนะคะ
ปัญหาเด็กจมน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่เราพบคือมีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็มานั่งคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรในการที่จะให้เด็กเนี่ยนะมีความรู้และสามารถที่จะรอดพ้นจากตรงนี้ได้ เราใช้บุคลากรของเราไปเป็นครูสอนนะคะสอนวิธีในการช่วยเหลือคนจมน้ำตะโกนโยนยื่นนะคะ
ในเรื่องของการเข้าถึงกลุ่มสิทธิ์กลุ่มเปราะบางในเรือนจำเราก็ได้ทำโครงการพัฒนาโดยเราประสานกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ในเรือนจำเพื่อที่จะพยายามขึ้นทะเบียนให้ได้ครบถ้วน เพื่อที่จะให้เขาสามารถใช้สิทธิ์ได้ เจ้าหน้าที่เรือนจำสามารถที่จะขึ้นทะเบียนสิทธิ์ผู้ต้องขังเอง คือสามารถเป็นนายทะเบียนได้โดยตัวเอง
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้รับฟังการบริหารจัดการศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการของโรงพยาบาลแห่งนี้ ถือว่าเหมาะสมใช่ไหมล่ะคะ ที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ว่าเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ และการบริหารจัดการความขัดแย้ง ในหน่วยบริการดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2562 ประเภทโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงไม่เกิน 150 เตียงค่ะ